เมื่อพูดถึง กระติกต้มน้ำร้อนแล้วเนี่ยอดนึกถึงเรื่องเรื่องสำคัญนะที่เป็นประโยชน์ต่อเอ่อท่านทั้งหลายนะที่ได้รับชมรับฟังเนี่ยนะฮะ สาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้ โอ้โห แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มาจาก เครื่องทำความความร้อนโดยเฉพาะเครื่องต้มน้ำร้อน เมื่อกี้ ให้ดูแล้ว ต้องใช้แบบนี้นะฮะ แบบชนิดที่เวลาจะต้ม กด ว่าเวลาเขาเดือดแล้วเขาจะ เด้งขึ้นมา ตัดสวิตช์ ตัดสวิตช์ absolutely เลยเด็ดขาดแน่นอน ถ้าจะ ต้มใหม่ก็กดอีกที เพราะเมื่อก่อนนี่มีกระติกน้ำร้อนชนิดที่ กดปุ่มไว้ จะมีอ้าว เราจะต้มจะบอยก็กด น้ำใส่กระติกไว้ให้เต็ม <coughs> มันเวลาต้มมันเดือดก็จะระเหยกลายเป็นไอน้ำก็จะลดน้อยลง ก็จะใช้กันส่วนใหญ่ที่ออฟฟิศต่างๆหรือตามในบ้าน คือกระติกน้ำเนี่ยมันจะร้อนอยู่ตลอดเวลา นะ พออุณหภูมิต่ำลงมาน้ำเย็นลงมาไอ้ที่เรากดไว้ครั้งแรกเนี่ยมันก็ทำงานอีกต้มอีก จนน้ำ สูงอยู่ระดับเอ่อสมมติว่า สิบเซนก็ค่อยมาต้มทีก็ลงมาสองเซนสามเซนสี่เซนนะครับ แล้วทีนี้ สาวออฟฟิศพนักงานออฟฟิศเนี่ย ก็ชอบดื่มกาแฟกัน เพราะนั้นตาม สำนักงานหรือตาม เอาละตามในบ้านอะไรก็ช่างฮะ ก็จะ กด ไอ้ หม้อต้มไฟฟ้านี่ไว้มันก็ ต้มเดือดเย็นต้ม เดือดพอเย็นลงมาต้มอีกก็กินกาแฟกัน ทีนี้ตามออฟฟิศเนี่ยพอ เอ่อ สี่โมงเย็นกลับบ้านกันหมด ไอ้เวรเวรที่ดูแลห้องต้องไปดึงปลั๊กนี่ลืมเพราะนั้นหากว่าเป็นเย็นวันศุกร์กลับบ้านหมดวันเสาร์อาทิตย์หยุด วันทั้งคืนวันศุกร์ทั้งวันเสาร์กลางวันกลางคืน และก็วันอาทิตย์มันต้มตลอดนะครับต้มไปต้มมาจนกระทั่งประมาณตีสองในของคืนวันอาทิตย์เนี่ย จะเกิดไฟไหม้ออฟฟิศขึ้นเยอะแยะหมด ผมเคยไปตรวจนี่เจอเลยเพราะผมเคยเจอกับตามาแล้วก็จำเป็นศาสตร์ไว้เลยครับ เพราะว่า ไอ้หม้อต้มน้ำร้อนอันเนี้ยปลั๊กมันจะอยู่ที่ตรงผนัง ที่ผนังตรงนี้ก็จะจุดบรรจบ กับหน้าต่างผนังอะไรกันก็ชอบมีปลั๊กเสียบเตาน้ำหม้อต้มน้ำร้อนไว้แล้วมันก็จะมีม่าน จะมีม่านเวลาเลิกงานก็จะปิดม่านแล้วก็ ผนังนี่ก็บางที เป็นวัสดุ ที่ไม่ได้กันไฟอะไรกันไว้อย่าลืมนะฮะ ความร้อนมันเกิดขึ้นเวลาการต้มต้มจนน้ำหมดมันก็จะต้มอยู่นั่นแหละ เอ่อ ไอ้วัสดุข้างๆเนี่ยมันรับความร้อนจนเกิดความเครียดความเค้น ที่ตัวมันเองเนี่ยร้อนถ้ามี ประกายไฟนิดเดียวมันก็จะ ไหม้ขึ้น และในที่สุดเมื่อ หม้อน้ำนี่ต้มมาจนกระทั่งไม่มีน้ำมันก็จะต้มอีกก็ตัวของมันเองซึ่งเป็นพลาสติกมันก็จะ ละลายเป็นก้อนเป็นก้อนก็มีไฟลุกขึ้นแล้วก็ลามไปติด ม่าน ติดผนัง นิดเดียวนะ เพราะไอ้ วัสดุข้างๆเนี่ยมันรับความร้อนอยู่แล้ว ไฟไหม้ทุกที่โดยเฉพาะอาคารสูง แน่นอนท่านที่อยู่คอนโดเนี่ย ผมมีคอนโดอยู่หลายที่ไปประชุม เวลาประชุมสมาชิกผมบอกเลยนะ ห้ามใช้ กระติก ต้มน้ำร้อนแบบอัตโนมัติต้องใช้แบบอยากต้มมากด ต้มเสร็จกระเด้ง ข้อมูลนี้ผมเผยแพร่ไปทางสมาคมโรงแรมทางทางบริษัทผู้ผลิตเขาก็ปรับเปลี่ยนหมด ไอ้ที่ว่ากดทีเดียวแล้วเลิกกันเนี่ย ไม่มีแล้วในท้องตลาดถ้าใครยังหลงใช้อยู่ระวังท่านจะเผาบ้านท่านเองนะครับ